พี่เล็กเคยปั้นดีเจคนไหนแบบผ่านมือมาเลยไหมแบบ
น่าจะเป็นอาร์ตนะครับ
โอ้ปั้นเขาท้ายทอยเลยตอนนั้น
ใต้โต๊ะทำงาน Meet the Boss
2 เดือนต่อจากนี้เราจะเป็นธีมพิเศษในใต้โต๊ะ
2 เดือน ครับ
Meet the Boss ก็คือวงการ จุดๆๆอันเนอะ
อ่าครับ
ถ้าเป็นไปได้จะเชิญมานั่งคุยตรงนี้
อืม
โอ้แต่วันนี้ถือว่าดีนะใครที่อยากเป็นดีเจอ่ะคนนี้คือคนที่เคาะได้เลยนะ
ใช่ไหม
อืม
จริง
อ่า
เลือกไม่เลือก
ใช่
เอ็นดูหรือเปล่า
เขาจะเรียกมาทำเทป
ใช่ใช่
ใช่เรามีนายคนนี้ที่เป็นเหมือนบอสที่รักพวกเราบอสเล็กแห่ง
ก่อน ใช่ใช่
EFM ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เล็กครับสวัสดีพี่
ครับ
โอ้โหไหวสวยไหวสวยไหวสวย
สวัสดีครับ
วันนี้ครั้งแรกเลยนะครับตื่นเต้น
ครับ
ว่าพี่นี่
ฮัลโหล
เอ้ย
คนนี้ครับมือรางวัล
นี
โอ้
่
ถ้าใครเป็นแฟนพุทโธพุทโธเนี่ย
ครับ
ครับ
เบื้องหลังของถ้วยนาฏราชเอยอะไรเอยที่วางอยู่ข้างหลังเนี่ยพี่เล็กเขาจะเป็นคนถือขึ้นมา2ถ้วยในมือ
อือฮึ
อ่า
แล้วก็ชูแล้วก็เอาเข้าไปตั้งไว้ในห้อง
ยิ่งใหญ่ ให้พี่อันทำก็ได้มั้ง
อันนี้คือความอันนี้คือ
ภูมิใจ
ไง
ใช่ครับมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วว่ะ
นี่คือทีม
ใช่นี่คือทีมเวิร์ก
นี่คือทีมนี่คือทีมด้วย
มันเหมือนเป็นความภูมิใจที่เราทำได้
ทำได้แล้ว
แล้วจริงจริงไหมที่เขาบอกว่าพี่รู้จักกับกรรมการนาฏราช
อืมอยู่คอนโดเดียวกัน
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยครับแต่ว่านั่งเรือมาด้วยกัน
เอา
ไม่รู้จักใครเลยครับมันได้มาด้วยคะแนนของคณะกรรมการล้วนๆเลยครับ
อ๋อ
สุดยอดนะ
อ๋อ
ร้านนวดปากซอยคอนโดยังอยู่ไหมฮะ
ไปตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วครับ
แต่ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไปรับไปส่งเขาบ่อย
ใช่ผมผ่านตลอดผมเห็นบางทีเขายืนหนาวสั่นหน้าร้าน แล้วจริงหรือไม่สั่งให้ลูกน้องคนหนึ่งกลับมาเอาอาหารเม็ดหนึ่งเม็ดเพื่อจะให้ไปเสิร์ฟที่นาซีครับ
จริงหรือไม่เยอะจังวะ อันนี้ตำนาน
ขำๆอ่ะ
ครับ
แถวนี้
บางทีเราเห็นพี่เรียกพี่เล็กสุนัข
อืม
อือฮึ
ถ้าใครสนิทหน่อยเรียกพี่เล็กหมา
ครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นชื่อฉายาพี่เล็กจริงๆใช่ไหมแล้วได้มาเมื่อไหร่ใครตั้งให้พี่
ใช่มาตั้งแต่ปีแรกเลย
ฮะ
โห
วัน
พี่เข้ามาทำงานอายุเท่าไหร่
37ปลายๆครับ
เฮ้ย
ก็ทั้งหมดก็เกือบ30 ปี
37 มาทำงานด้วยอายุตอนนั้น
อายุ3ปลายๆเลย
ไฟแรงเลย
อืม
โอ้โหแรงมากเลย
อ๋อแรงจะลอยเลย
พี่จบจากที่ไหนโทษทีฮะ
รามคำแหงครับ
คณะ
มนุษยศาสตร์ครับ
เอกอะไรเจ็บไหม
เอกสื่อสารมวลชนครับ
จบไม่คล้ายๆพี่เบิร์ดเลยนะ
มวลชนมวล
ฉายาได้มาได้ไง
พอเรามาทำที่เนี่ยเราเป็นคนที่แบบว่าชอบแซวคนนู้นคนนี้ไงใครเดินมาแล้วก็แซวแล้วมีคนนั้นคือพี่ต้นตอนนั้นเข้ามาถึงก็อยู่ฮอตเวฟใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับครับ
พี่ต้นก็มาเดินชี้หน้าเลย ถ้ามึงยังแต่งตัวแบบนี้นะไม่ต้องมาทำงานเราก็อ๋อเข้าทางดิเราก็
แล้ววันรุ่งขึ้นมาไงพี่
ใส่รีวายเลย
แล้วเดี๋ยวฉายาเกี่ยวอะไรฉายา
สบายสบาย บวกกับเพราะว่าเขาเปรียบแบบสุนัขคือเป็นความน่ารักไงแล้วสุนัขเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์
อ่า
เฮ้ยเอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริง
แล้ว
ไม่เคยมีใครมองมุมนี้
ไม่ตีความอะไร
เอาง่ายๆคือแซวมาแล้วก็แซวกลับ
เพื่อนร่วมงาน
อ่า
เขาแซวเราก่อนแล้วก็แซวกลับ
แซวไปแซวมา
แต่เราแซวไม่เลิก
แล้วก็แซวเขาทุกวันเลยไง
ครับ
คือเอาจริงๆผมสัมผัสตอนช่วงแรกๆได้อยู่ เดินเข้ามาถึงแต่งตัวเด็กสงแข็งกันเนี่ย อะไรอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้แหละ
อะไรวะนะ
แต่เป็นคนไม่ได้คิดอะไรไม่ดี
ใช่ใช่
ใช
แต่ชอ่บแซวคนเฉย
ใช่ใช่ใช่
คือพี่เล็กอะปากร้ายใจดี
ใช่แค่แซว
ๆใช่
ใช่ครับ
ปากร้ายใจดีจำได้ไหมว่าใครเรียกคนแรกพี่
พี่ชอด พี่ชอดบอกว่าไอ้เล็กนี้มึงนี่ปากหมาจริงๆนะ
อืม
ตอนนั้นมาทุกคนก็เรียกเล็กสุนัขเล็กสุนัขหมดเลย
พี่โกรธไหมเวลาเรียกมีใครเรียก
ไม่เคยโกรธเลยมันเป็นเรื่องจริงไง
ถามจริง
เคยตั้งฉายาให้พี่ชอตบ้างไหมฮะ
ไม่เคยเลยครับไม่เคย
ไม่เคยเลยครับไม่เคย
ผู้มีพระคุณผู้มีพระคุณดึงเราออกมาจากโคลนอ่ะ
โอ้ยพระคุณ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็กเนี่ย
เพราะตอนวัยรุ่นนะ
ผ่านทั้งยุคที่วิทยุเนี่ยเฟื่องฟูสุดๆเลย
ครับคือ
อืม
เอไทม์โบนัสกี่เดือนพี่ผมเคยได้ยินมา
1 ปี
หู
12 เดือน
12 เดือนเหรอ
เคยได้ทำได้กำไรเยอะมากพอได้เสร็จปุ๊บเราก็กราบพี่ชอตแล้วเราก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านเลยปัตตานีเลยครับปัตตานี
อ๋อ ของ
พอเราเปิดไปเสร็จปุ๊บเยอะมากเรา
เห็นว่าสั่งเท่าไม่หมอนเลยนี่พอ
ไม่เคยเลยครับไม่เคย
12 เดือนนี่เงินหรือปฏิทินนะ
เงินสดล้วนๆเลยครับ
นี่
นอนอยู่ในธนาคารเลย
มีคนบอกเมื่อก่อนหน้าพี่เล็กเนี่ยเหมือนเชเกวาร่านี่จริงไหมครับผมยาวๆหน่อย
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เหมือน
ใช่ครับดีกว่าเขาหน่อยนึง
คนชอบพูดว่าวงการวิทยุจะหายไปในสักวันหนึ่งพี่เล็กว่าไงฮะ
ตราบใดที่ยังมีเสียงเพลง
เตรียมมา
ตราบใดที่ยังมีอัลบั้มอยู่วิทยุ
อ่า
Never Die ครับ
แล้วดีเจได้ไหมฮะ
Never Die เหมือนกันครับ
จริงป่ะพี่เล็ก
ผมจะบอกว่าดีเจเป็นอาชีพเลยที่ยากมาก
อ่า
อืม
ยากในแง่ไหนพี่
คือง่ายๆนะคุณจะมานั่งตรงนี้คุณจะเล่าอะไรให้คนฟัง
พูดคนเดียว
ครับ
คุณต้องพูดคนเดียวนะ
อืม
อืม
เวลาคุณจะเปิดเพลงคุณจะทำไงให้เพลงมันเพราะล่ะ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่านี่คือเพลงไม่ใช่เขาต้อง
ไม่ใช่
อืม
บิวก่อนเข้าเพลงอะไรอย่างเงี้ย
สีไวโอลินคอไปด้วยผมว่า
อ่า
โอ้โห
อ่า
บางที
มันละ
ร้องไห้ส่งเพลงเข้าไปเลย
สร้าง story
ใช่
พี่เล็กเคยปั้นดีเจคนไหนแบบผ่านมือมาเลยไหมแบบ
น่าจะเป็นอาร์ตนะครับ
โอ้ปั้นเขาท้ายทอยไปตอนนั้น
คือทุกคนเท่ากันหมดแหละเราเวลามีโจทย์มาทุกปีอ่ะทุกปีอ่ะมันต้องสร้างดีเจใหม่
ครับ
มีดีเจใหม่ทุกปี
อืม
ๆใช่ซึ่งดีเจที่อยู่อ่ะมันต้องทำหน้าที่ให้ดีเพื่อพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เล็กก็เป็นคนไม่ค่อยอยากที่จะตัดหรือไล่ดีเจที่แบบ
ใช่
ไม่ชอบแล้วออกพี่เล็กก็ไม่ใช่คน
ไม่ชอบไล่คนออก
นี่ไงยังอยู่เป็นพรวนเลยเนี่ย
แนวนั้น เนี่ยข้างหลังเนี่ยอยู่ครบ
ไม่หรอกส่วนใหญ่เวลาที่เอไทม์จะเอาใครสักคนหนึ่งออกอ่ะเขาต้องขึ้นก่อนว่าเฮ้ยทำไมถึงเอาคนนี้ออก
อ่า
อืม
เพราะอะไรเพราะอะไรจะมีเหตุผล
เรามานั่งคุยกันก่อน
นั่งคุยกันก่อน
อืม
บางคนนะส่วนใหญ่จะตรงที่ว่าคุณไม่มีระเบียบวินัยมากกว่า
อ่
ครับ
คนไหนที่ตั้งใจทำงานปั้มก็อยู่ได้สบาย
า ใช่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 
อืม
นี่ไงอาร์ต
ใช่ใช่
อ่าอ่า
เผือกโบ
อืมแต่รายการมันลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหลือรายการเดียวแล้ว
มันอยู่ในช่วงแบบว่าเฮ้ยตอนนี้พอมันแบบโควิดอ่ะเรากำลังหาอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์คนฟังเลยไง
ยาวแล้ว ครับ อืม
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
มีใครที่เคยมาทำเทปแล้วไม่ได้เป็นดีเจไหม
เออ
อืม
ในยุคนั้นอ่ะมันเราก็ทำมันเยอะเลยนะส่งมาเยอะเลยใช่ไหมมีอาร์ตด้วยมึง
ครับ อ่า
อาร์ตมาก่อน
ถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่อ่านมาก่อนแล้ว
ใช่ใช่อาร์ตน่า
ใช่
ปีหนึ่ง
จะมายุคที่กูมาทำอ่ะ
แล้วก็พอตอนที่ทำมันต้องรีบมันต้องสรุปให้ผู้ใหญ่ฟังเลยไงทีเนี้ย
อ่า
เราไม่อยากเอาที่มันยังไม่ได้แบบมันไม่ผ่านขั้นตอนเราอะแล้วเอามาให้ผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะเสียเวลาแล้วก็บอกเผือกตรงว่ากลับบ้านนะ
ครับ อืม
เนี่ย
เขาบอกคุณว่าไงวันนี้ที่บอกว่าให้ไปทำไง
ไปทำงานประจำนะ
บอกว่า
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ยังคิดถึงอยู่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ บอกเมื่อก่อนผมจัดวิทยุชุมชนในอำเภอเนี่ยทำรายการแบบเน้นพูดมากกว่าเพลงโดนด่ายับเลยแม่ยังด่าเลยทุกวันนี้รายการทอล์กเยอะขึ้นอยากกลับไปทำมากพี่เล็กการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์วิทยุตอนนี้เป็นไง
อืม
ผมว่ายังไงคนก็ยังฟังเพลงอยู่แหละเพียงว่า talk นี่คือตัวเสริมมากกว่า เราคงไม่เอา talk ไปจัดแบบว่าตอน
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงไงเราก็ดูเวลาตามความเหมาะสมอ่ะฟังเพลงมาเยอะแล้วฟัง talk หน่อยมันเป็น talk แบบให้ความรู้ให้ความสุขเวลาคนมาเข้ามาฟังอะไรอย่างเงี้ย
EFM น่าจะเป็นคลื่นแรกๆที่เริ่มถ่ายทอดรายการออกทางโซเชียลคิดไหมตอนนั้นว่าจะ work
คือตอนนั้นน่ะเราก็เริ่มเล่น Facebook ใช่ไหมคือพอมันมีฟังก์ชันกดไลฟ์อ่ะไอ้ไลฟ์ถ่ายทอดสด
ครับ
ไลฟ์
ใช่ไหม
ครับครับ
เราก็เฮ้ยในเมื่อเรามีรายการ talk อยู่แล้วแหละก็เลยเอามาทำตอนนั้นเลยให้จำได้ว่าน่าจะเป็นอเดมั้งมามือถือแล้วถือเอง
ลองไลฟ์ดู
รายการ
ถือไป
ถือสั่นๆอยู่เนี่ย
อะไรรายการแรกอะ
แล้วเกือบ2 ชั่วโมงแล้วน้องก็มือสั่นบ้างอะไรเงี้ย
ใช้ถือเอาเลยเหรอฮะ
ใช่หลังๆ
ถือไม่มีขาตั้งกล้องด้วย
อ๋อหลังกล้องแล้วหลังเราก็ซื้อขาตั้งกล้องมา
อ๋อเหรอ
โอ้โห
พอมันเริ่มมีคนเข้ามาดูเยอะขึ้นมันต้องพัฒนาให้มันดูแบบดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยแล้วก็เอาเนี้ยเอา
ครับ เป็นเรื่องเป็นราว
อ่า
กล้องอะไรมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของเนี้ยรายการไลฟ์
อืม ใช่
โหแล้วไลฟ์ช่วงนั้นที่มันมีช็อกโลกเข้ามานะ
ครับ
ใช่
ที่คนดู2ช่องทาง 50,000 เมื่อ
สนามศุภไม่ใช่
15-6 ปีที่แล้ว
ไม่ใช่สนามศุภเราคุยกันเราโม้กันว่าสนามศุภเลยเนาะ
ราช
ไม่ใช่
แล้วราช
มัง
ราชมัง
มังคลา
อ่า
รายการอะไรที่พี่เล็กภูมิใจที่สุดตั้งแต่ทำมา
แต่ถ้าจะเอาภูมิใจจริงคือความเล็บจ๋าเพราะว่าในยุคนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เพราะอะไร
อืม
มันมีเป็นเทปคาสเซ็ตไม่มีอะไรเลยอ่ะ
รับสายอย่างเดียวสมัยก่อน
รับสายอย่างเดียวอ่ะ
เป็นไงพี่ตอนนั้นคู่อาร์ตเจมที่ก่อนมา
มันโวยวายเสียงดัง
ตรงๆนะตอนนั้นเราก็มาตามเนื้อผ้า
ใช่มันพอโวยวายเสียงดังเสร็จก็เรียกอาร์ตกับเจมมาคุยอ่ะบอกว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเขาก็ไปทำ
ปีแรกๆอ่ะ
กี่รอบพี่คู่นี้
เสร็จปุ๊บ นานจนผมลืมอ่ะจนซีดีผมทิ้งเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่า
แต่ว่าเขาตามงานดีนะ
เหรอ
ผมไม่รู้ว่าเขามาผมก็ทิ้งไป เขามาเสร็จปุ๊บพี่ซีดีผมอ่ะฮะซีดีอาร์ตเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ที่ทิ้งไปอะฟังหรือยัง
ไม่ได้ฟัง
ยังไม่ได้ฟัง แล้วเป็นเทปที่ดีที่สุดด้วย
อ่
เกือบแล้วเหรอ
แล้วผมก็มาฟังเสร็จเฮ้ยนี่มันที่เราอยากได้เลยนี่ก็
า
เฮ้ยนี่ดีเลย
เลยไปหาพี่ให้พี่นกพี่นกถามว่าแกชอบไหมชอบเลยพี่เอาสิปั้นได้เลย
อืม คือถ้าอาร์ตไม่มาวันนั้นก็คือไม่ได้เรียกแล้วเพราะไม่ได้ฟังเทปอันนั้นด้วย
เขาทิ้งไปแล้ว
ผมอาจจะพลาดสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้วันนั้น
โอ้โห
วันนั้นคือเป็นเทปที่ดีด้วยพอผ่าน
ก็ไม่
อืม
เสร็จปุ๊บผมบอกอาร์ตเดี๋ยวได้เลื่อนมาทำห้องอะไรนะ
แน่
ใช่ใช่ผมมาห้องนี้อยู่ประมาณ2 เดือนอ่ะต้อง
ทำห้องเล็กก่อน 2
ห้อง
มาตลอด
เดือน
นักข่าว
ทุกวันอ่ะ
ดู
แล้วก็ฟังแล้วก็เรียกมาด่าเรียกมาด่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 าตบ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 
เคี่ยววันนี้เคี่ยวเลย
ปุ๊บเสร็จแล้วอาร์ตไปห้องใหญ่ต่อเลย
อืม
พอห้องใหญ่เพราะมันต้องขึ้นแล้วไงพอห้องใหญ่
อ่า
อืม
โหโบ๊ะบะโบ๊ะบะมาก
อ่า
โบ๊ะบะบ้าจะปวดหูเลย แล้ว
กำ
<laughs> ปวด
ก็ได้
ลังแบบว่าวัยรุ่นไงวัยรุ่น
หูเป็นบท
คือจังหวะเราไม่รู้ไงว่าแบบเฮ้ยเขาจะชอบไม่ชอบว่า
อันไหนพอดีไม่พอดี
กูใส่มุกไว้ก่อนถมไว้ก่อนถม
ก็เลยเอ้ยมันสนุกมันเข้าขากันดีก็เอามาคู่จัดกลางคืนดึกเนาะ
เป็นผู้ฟังอยู่ ใช่
5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
ถึงตี 2
สิริรวมตอนนี้พี่เล็กอยู่ที่เอไทม์มาทั้งหมดกี่ปีพี่
28เกือบ30แล้วมั้ง20 กว่าแล้ว
ที่แรกที่เดียว
ที่แรกที่เดียว
และอาจจะเป็นที่สุดท้าย
สุดท้าย
ถ้า Workpoint ซื้อด้วยค่าเหนื่อยที่สูงขึ้น
ถ้าเราไปทำให้เขาได้เราก็จะไปทำแต่เรารู้
อ่า
เอ๊
แต่ว่าเรารู้ว่าเราทำที่นี่
อ่า
อ่า
มันดีกว่า
ครับ
เพราะเราไปที่นู่นเดี๋ยวกลัวเขาลำบากใจไง
อ๋อ
อ๋อเก่งไปเก่งไป
เราอยู่ เดี๋ยวเรากลับมา
ใช่ไม่ลำบากใจหมายความว่ากลัวเขาจะไล่ออกเร็วไง
ใต้โต๊ะทำงาน มีทเดอะบอส